แน่แน่เอาจ้ะ
หลวงพ่อทำพิธีให้หลวงพ่อนะ ทำให้หลวงพ่อแล้ว อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะหลวงพ่อนะ เขาเรียก หลวงพ่อปาน อ้าว หลวงพ่ออธิษฐานเลยเป็นไรอธิษฐานเลย อ้าวสัมภาษณ์หลวงพ่อก่อนนะฮะ
จ้ะ
หลวงพ่อเป็นอะไรมา
ปวดเข่าปวดตามเอวอย่าง
เอาปวดเข่าปวดเอว
ใช่
ผมขออนุญาตลงไปวิทยาทานนะผมไม่ใช่หมอนะผมบอกแล้วนะ
จ้ะ
ผมจะไล่ผีแก้คุณไสยนะฮะ ทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรเดี๋ยวหลวงพ่อเดินเลยหลวงพ่ออธิษฐานลูกอมหลวงพ่อปาแล้วหลวงพ่อลุกก่อนผมจะเอา เขาเรียกขวานหลวงพ่อกวยวัดโพสิตารามรุ่นแรกเคาะเคาะเคาะนะฮะ
จ้ะ
อ้าวหันหลังเลย นะ หลวงพ่อปวดตรงไหนฮะ
ปวดเอวจ้ะ
อ้าวโอเคนะผมเคาะแล้วนะ
จ้ะ
นี่คือพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรภูตผีปีศาจคุณไสยที่อยู่ในร่างกายเราก็เคาะออกไปขับออกไป อันนี้เข้าใจใช่ไหมฮะกรรมวิธีที่ผมทำเนี่ย
ใช่จ้ะ
นะฮะ หลวงพ่อลองเดินดูโล่งไหมครับ ง่ายพ่อ
โล่งเอว
ลงแล้วนะฮะอ่ะ จบแล้วนะหลวงพ่อนะ หัวเข่าเอาหัวเข่า
เดิน เดินไหวเดินธุดงค์ไหว
อ่ะหลวงพ่อลองเดินดูพ่อเดินดู ไงหลวงพ่อ
จะได้
ดีไหมเออพ่อดีแล้ว
ขอให้ดีตลอดกาลนะ
อ้าว เดี๋ยวหลวงพ่อ ขออนุญาตลุกเดี๋ยวหลวงพ่อให้พรพ่อแม่พี่น้องหน่อยนะฮะ อ้าว นั่งตรงนี้หลวงพ่อ ขออนุญาตหลวงพ่อนะ อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์หลวงพ่อก่อนสัมภาษณ์หลวงพ่อก่อนนะพ่อแม่พี่น้องนะฮะ หลวงพ่อก่อนมานี่เป็นอะไรมา ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนฮะ
ปวดเอวกับเข่า
ปวดเอวกับเข่าใช่ไหมหลวงพ่อเดินธุดงค์บ่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วก็เอ่อตอนที่ผมทำพิธีเสร็จตอนเนี้ยร่างกายโดยภาพรวมนะหลวงพ่อศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ร่างกายหลวงพ่อดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบ
เก้าสิบแล้ว อันนี้หลวงพ่อบอกนะ ถูกต้องนะฮะเก้าสิบแล้ว เออโล่งแล้วนะฮะหลวงพ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านบอกว่าการเจ็บป่วยไข้ไม่ในตำรานะไปพิมพ์ดูนะการเจ็บป่วยไข้ไม่สบายเกิดจากศีลข้อที่หนึ่งคืออะไร
ฆ่าสัตว์
ฮะ
ค่ะ
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราเกิดมากี่ชาติ
หลาย
ชาติเดียวหรือกี่ชาติ
หลายชาติ
ไม่รู้ไม่รู้กี่
ใช่
ชาติครับ
ชาติหลายกับหลายชาติ
เห็นไหมหลวงพ่อบอก ก็แสดงว่าอาจจะเกิดสิบล้านชาติร้อยล้านชาติก็เป็นไปได้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
การเกิดมาเราอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้ ตกนรกก็ได้ถูกต้องไหม จะเป็นเปรตก็ได้อสุรกายก็ได้เป็นคนอย่างนี้ก็ได้ เป็นมดก็ได้ไหม
ใช่
มันมาทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เป็นมาทุกอย่าง เป็นมาทุกอย่างนะ เป็นมาทุกอย่าง อดีตชาติเนี่ยชาตินี้เราไม่ค่อยไปทำกรรมอะไรมากมายหรอก นะจริงไหมป่ะ
แต่ก็ทำ
บางคนก็ทำเยอะบางคนก็ทำน้อย แต่ขนาดชาติเดียวนะ แล้วอดีตชาตินะ
ใช่
เจ้ากรรมมันจะมาขนาดไหน
ใช่ใช่
มาทีแล้วก็ป่วยทีถูกต้องไหม
ใช่
มาทีแล้วก็เจ้ากรรมก็สิงเราทีอ่ะมันก็ทำให้เราเจ็บป่วยอุบัติเหตุ ตายได้ไหม ก็ได้หมดอ่ะจริงไหม